สวัสดีเจ้า ต๋อนนี้เป๋นเวลาเตี้ยงวันของประเทศเยอรมนีนะเจ้า ตุ๊กตาก็ลงสวนนะเจ้า มาเก็บผักเอาไปเยียะกับข้าวกิ๋นนะเจ้า ก็จะเก็บบ่าแตงไปสักหน้อยนึ่ง บ่าแตงก็ก่ำลังดกดกนะเจ้า กิ๋นบ่เสี้ยงเจ้า นี่มีก้าแก่นใหญ่ๆ ดอกก็ดกดกงามเหียเนาะ ตะมุตะมิ ลูกก็ดก แจกก็แล้ว เยียะจาใดก็แล้ว บ่าฟักก็งามงาม เหลืองเหลือง บ่าฟักนี่กิ๋นได้แล้วนะเจ้า อี่ตู่เริ่มออกดอกแล้วนะเจ้า ตางเจียงใหม่ก็จะฮ้องว่ากอมก้อนะเจ้า หอมหอม นี่ดอกมะระก็ตะมุตะมิสีเหลือง ดกเสียยอดมันนะ ลูกก็มีหื้อเฮากิ๋นพ่องละนี่ มะระขี้นก ลำเสียนะเจ้า มะระตี้นี่นะ มันบ่ขมเหมือนบ้านเฮาเนาะ มันน่าจะเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับอากาศตี้นี่อะเจ้า มันบ่เหมือนอากาศบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามันฮ้อนอย่างเดียว บ่มีหนาว ตี้นี่ตึงหนาว ตึงฝน ตึงแดด ตึงลม เอาแน่เอานอนบ่ได้เจ้า อากาศตี้นี่ จั่งว่าเนาะ ปลูกไปต๋ามยถากรรมละเจ้า มันก็งามอยู่นะปี๋นี้ นี่สามสี่หน่วยอยู่ เก็บบ่าแตงไปสักหน่วยนึ่ง ถ้าถามถึงรสชาติของบ่าแตงพันธุ์ไทยเฮา ถ้าเอามาปลูกตี้นี่ก็จะกรอบหวานนะเจ้า ถ้าเป๋นบ้านเฮานี่ก็จะมีรสชาติกรอบๆ เนาะ วันๆ นึ่งถ้าได้เข้าสวนนี่บ่ใค่อยากออกสวนเลยเจ้า เพราะว่ามันเขียว หันไปตางใดก็เขียวไปหมดเจ้า ชื่นใจ๋ ชื่นใจ๋ กอมก้อนี่เฮาก็ต้องเอาดอกมันออกนะเจ้า ถ้าบ่เอาดอกมันออกมันก็จะต๋ายนะเจ้า เผลอกำเดียวบ่ได้เลย ถ้าบ่เอาออกนะต๋าย นี่บ่าแตงเจ้า ดกแต๊ดกว่ากิ๋นบ่เสี้ยง ความตี้ว่าขี้โลภนัก ปลูกแต่แรกมันออกบ่นัก ปลูกเพิ่มแหม กำนี้กิ๋นบ่เสี้ยง นี่โหระพาก็งามเจ้า มาเอาโหระพาตวยเอาไปกิ๋นเจ้า งามเนาะ เดี๋ยวว่าจะเก็บเอาไปแจ้ฟรีซสักกำ ในโหระพานี่นะ แกงเขียวหวานนี่ลำขนาดเลยเจ้า อยู่นี่นะ คนไทยชอบเยียะแกงเขียวหวานหื้อแฟนกิ๋นนะเจ้า เพราะว่าฝรั่งตี้นี่เขาชอบกิ๋นแนวนี้เนาะ แกงเขียวหวานเนี่ย ผัดกะเพรา ผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเจ้า นี่มะระก็ดกดก นี่ 10 กว่าแก่นนะเจ้า งามขนาดมะระ นี่ จะเอาไปสักแก่นนึ่งนะเจ้าเนี่ย เอาแก่นตี้มันแก่ๆ เฒ่าๆ เนี่ยไป เอาไปกิ๋น อยู่ตี้นี่นะเจ้า อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ถ้าบ่ปลูกผักก็บ่ได้กิ๋นนะเจ้า เพราะมันแปงเนาะ บางสิ่งบางอย่างแม้จะมีร้านเอเชียหื้อเฮาซื้อกิ๋น มันก็บ่ถูกใจ๋เฮานะเจ้า เฮาก็ต้องปลูกคนเดียวเอี้ยเจ้า ง่ายดี เวลาเฮาใค่อยากเฮาก็ลงมา สวนหลังบ้านเฮาก็เก็บกิ๋นได้เลยสดๆ ตวย แถมปลอดสารพิษตวยนะเจ้า อันนี้ตุ๊กต๋าก่ำลังตัดแต่งใบของมะระนะเจ้า เพื่อตี้ว่าจะหื้อลูกมันดกๆ เนาะ ก๋านตี้เฮาตัดใบเฒ่าขว้างจาอี้นี่มันมีประโยชน์นะเจ้า แล้วก็ต้นของมะระก็จะฮับแสงได้เต็มตี้ หลังจากตี้ตัดแต่งใบแล้ว แล้วก็ตุ๊กต๋าก็จะมาเก็บผักบุ้งไปสักหน้อยนึ่งนะเจ้า ต๋อนนี้ผักบุ้งก่ำลังงามนะเจ้า เอาไปจิ้มน้ำพริกก็ลำ เอาไปกิ๋นกับส้มตำก็แซ่บนะเจ้า ช่วงนี้แดดดีผักบุ้งงาม ลำต้นอวบๆ ต๋อนนี้ตุ๊กต๋าได้ผักต๋ามตี้ต้องก๋านแล้วนะเจ้า จะขอตั๋วปิ๊กบ้านก่อนนะเจ้า แล้วก็ปะกั๋นแหมใหม่คลิปหน้าเจ้า